สำหรับเยียวยาเกษตรกรครม.เคาะวันจ่ายเรียบร้อย สิบห้า กันยายนนี้เตรียมรับเงินนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ค่ะ และข่าวดีอีกหนึ่งข่าวก็คือเกษตรกรที่ยังไม่แจ้งเลขบัญชีรับโอนเงินกว่า หนึ่งจุดห้า แสนรายนะคะ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอขยายระยะเวลากับทางครม.เรียบร้อยแล้ว โดยจะเปิดให้กลุ่มที่ยังไม่แจ้งเลขบัญชีรับโอนเงิน หนึ่งจุดห้า แสนรายนะคะ แจ้งบัญชีของท่านนะคะ กับทางธนาคารธกส.ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม โดยจะเปิดรับจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะคุณผู้ชม แต่ถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้าเกณฑ์แล้วได้รับสิทธิ์แล้วแต่ยังไม่แจ้งขอให้แจ้งด่วน ถ้าหากท่านล่าช้าไม่แจ้งภายในวันและเวลาที่กำหนดให้ก็คือ สามสิบ กันยายนนี้ ท่านจะชวดสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททันที หากหมดเวลาดังกล่าวถือว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยุติการโอนเงินเยียวยาให้ท่านทันทีค่ะ รายละเอียดเป็นยังไงต้องเช็คนะคะ และอีกหนึ่งเรื่องดีๆก็คือพี่น้องชาวสวนยางค่ะที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเหมือนกัน แต่ไม่สามารถโอนเงินได้เนื่องจากว่าชาวสวนยางบางท่านที่ได้รับสิทธิ์ยังไม่แจ้งเลขที่บัญชีในระบบเยียวยาเกษตรกรของทางธนาคารธกส.ติดตามข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ Esan Zap ก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคย เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อความข่าวกันค่ะ
วันนี้เราก็ยังคงอยู่ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม และมีสองเรื่องที่เราต้องตามก็คือเรื่องที่หนึ่ง ครม.อนุมัติเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับ สิบห้า กันยายนนี้เตรียมรับเงินเยียวยาเกษตรกรกลุ่มที่ตกหล่น และเรื่องที่สองก็คือกลุ่มที่ตกหล่นที่ยังไม่แจ้งเลขบัญชีโอนเงินนะคะกว่า หนึ่งจุดห้า แสนรายโดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขยายระยะเวลาและจะเปิดให้ลงทะเบียนจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ หากท่านไม่มาแจ้งถือว่าสละสิทธิ์และก็ยุติการโอนนะคะ และก็ชาวสวนยางค่ะ เตรียมความพร้อมของท่านให้เรียบร้อยสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่แจ้งเลขที่บัญชีให้กับทางธนาคารธกส.เพราะว่าทางธนาคารธกส.ยังโอนเงินไม่ได้ วันนี้ติดตามข้อมูลรายละเอียดทั้งสองข่าวว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะคุณผู้ชม ผู้สื่อข่าวรายงานถึงความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับครม.ขยายจ่ายเยียวยาเกษตรกร สี่ กลุ่มจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ ทั้ง สี่ กลุ่มนี้ก็จะมีกลุ่มที่ยังไม่แจ้งเลขบัญชีรับโอนเงินกว่า หนึ่งจุดห้า แสนราย รวมไปถึงกลุ่มที่สองก็คือเกษตรกรที่ไม่สามารถขึ้นทะเบียนได้อย่างสมบูรณ์ ทันเวลาในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา นั่นก็คือกลุ่มเพาะปลูกนะคะจำนวน สามหมื่น กว่าราย และก็อีกกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มเกษตรกรที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาเนื่องจากเกิดความซ้ำซ้อนจากมาตรการเราไม่ทิ้งกันอยู่ที่จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า รายค่ะ และกลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มที่มีการอุทธรณ์นะคะ ที่ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังไม่สามารถจ่ายเงินให้ได้ และก็ได้ขยายระยะเวลาทั้งสี่กลุ่มพร้อมที่จะโอนเงินให้ทันทีภายในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะคะ เพราะว่าครม.อนุมัติเรียบร้อยแล้วว่าจะให้ทางธนาคารธกสเนี่ยจ่าย เพราะว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งรายชื่อของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์พร้อมที่จะโอนเงินให้กับทางธกส.โอนเงินให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังมีเกษตรกรบางส่วนที่ไม่สามารถโอนเงินได้ก็คือ นั่นก็คือเกษตรกรที่อยู่ในส่วนของกลุ่มตกหล่นสี่กลุ่มที่ยังไม่มาแจ้งเลขบัญชีรับโอนเงินกับทางธนาคารธกส.ละค่ะ ถ้าหากท่านได้รับฟังตรวจสอบสถานะ สถานะของท่านได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินหรือว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์กับหน่วยงานขึ้นทะเบียน ให้ท่านติดต่อไปยังหน่วยงานที่ท่านรับขึ้นทะเบียน เพื่อที่จะประสานงานดำเนินการว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือเปล่าหรือสอบถามไปที่ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 นะคะ หรือว่าแจ้งเลขที่บัญชีเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ได้ทันทีค่ะ ก่อนที่ทางธนาคารธกส.หรือว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะทำการปิดรับเรื่องจนกว่าวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะฉะนั้นเกษตรกรกลุ่มที่ยังไม่แจ้งเลขที่บัญชีหรือบัญชีต่างธนาคารสามารถแจ้งได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าหากท่านไม่มาแจ้งไม่ได้รับการโอนเงิน ถือว่าหมดเวลาดังกล่าวแล้วทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็ทางธนาคารธกส.จะยุติการโอนเงินของเกษตรกรทันที ถือว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์ เพราะฉะนั้นถ้าติดตามข้อมูลข่าวสารแจ้งสิทธิ์แจ้งเลขที่บัญชีเข้าไปด่วนค่ะและอีกหนึ่งข่าวที่ตามกันในวันนี้ก็คือไม่แจ้งเลขที่บัญชีเหมือนกันแต่เป็นพี่น้องชาวสวนยางนะคะ มาดูกันค่ะ เนื่องจากพี่น้องชาวสวนยางเช็คสิทธิ์เกษตรกรชาวสวนยางได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาแต่ไม่สามารถโอนเงินได้เนื่องจากว่ายังไม่แจ้งเลขที่บัญชีในระบบเยียวยาเกษตรกรของทางธนาคารธกส.เหมือนกันนะคะ และล่าสุดนะคะเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งกรมประชาสัมพันธ์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาแจ้งว่ารายชื่อเกษตรกรชาวสวนยางผู้ได้รับสิทธิ์เงินโครงการช่วยเหลือเกษตรกรเยียวยาโควิดนะคะ เดือนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนจำนวนกว่า สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง รายนะคะ ยังไม่สามารถโอนเงินให้ได้ เนื่องจากชาวสวนยางที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ยังไม่มาแจ้งเลขที่บัญชีในระบบเยียวยาเกษตรกรของทางธนาคารธกสที่ เอช ที ที พี เอ จี อาร์ ไอ ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช แท็กกิ้ง นะคะเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ
และให้
แจ้งเลขที่บัญชีตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ให้เกษตรกรที่มีรายชื่อติดต่อธนาคารธกสเพื่อเปิดบัญชีนะคะ และก็แจ้งเลขที่บัญชีในระบบเยียวยาเกษตรกรของทางธนาคารธกสที่ เอช ที ที พี เอส สแลช สแลช เอ จี อาร์ ไอ ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช แท็กกิ้ง นะคะ เพราะฉะนั้นลำดับที่สองก็คือ หากเกษตรกรมีบัญชีธนาคารอื่น ให้เข้าไปแจ้งเลขที่บัญชีในระบบเยียวยาเกษตรกรของทางธนาคารธกสเหมือนกัน ที่ เอช ที ที พี เอส สแลช สแลช เอ จี อาร์ ไอ ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช แท็กกิ้ง เหมือนกันค่ะสามนะคะ รายชื่อจะเรียงลำดับตามสถานที่ขึ้นทะเบียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เลือกเฉพาะพื้นที่ของเราแล้วส่งต่อหรือว่าแชร์ทั้งหมดเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันแล้วก็ทั้งนี้เพื่อประโยชน์แก่เกษตรกรชาวสวนยางด้วยค่ะ วิขั้นตอนที่สี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเป็นการรวบรวมส่วนบุคคลไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย โดยโปรดตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็คือข้อมูลข่าวสารที่ทาง Esan Zap นำมาเรียนให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่าน ไม่ว่าชาวเกษตรกรทั้งสี่กลุ่มที่ได้รับการอนุมัติจากทางครม.พร้อมจ่ายเงินวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ถ้าหากใครยังไม่แจ้งเลขที่บัญชีหมดเขตวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยาแจ้งเลขที่บัญชีเข้าไปได้เลยนะคะ รวมไปถึงเกษตรกรพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านที่ยังไม่เช็ค ให้ท่านรีบแจ้งเลขที่บัญชีเพื่อที่จะรับโอนเงินจากทางธนาคารธกสนะคะ เนื่องจากว่าท่านยังไม่แจ้งเลขที่บัญชีในระบบเยียวยาเกษตรกร ดอทคอม ของทางธนาคารธกสค่ะ เอาละค่ะ อันนี้ก็คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ด้วยนะคะ เจอเจอกันในคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน